สวัสดีวันพุธค่ะเด็กๆ และเราก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนสุพรรณภูมิกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือ ทบทวนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการลบกันต่อค่ะ เราไปเริ่มทบทวนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ทบทวนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเรื่องนี้นั่นก็คือ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกินสิบและศูนย์โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะเด็กๆ ซึ่งในเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เด็กๆก็จะเห็นรูปภาพนี้อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ในวงกลมสีส้ม นั่นก็คือแสดงส่วนรวม แยกเป็นส่วนย่อยสองส่วนก็คือวงกลมสีฟ้านั่นเอง เด็กๆก็จะเห็นหลายๆรูปแบบเลย อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง และก็แบบที่สาม ตามภาพเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะดูได้คือสีส้มเนี่ยจะเป็นส่วนรวม เพราะมันแยกเป็นส่วนย่อยสองส่วน และเราก็สามารถรู้ได้ว่าส่วนย่อยสองส่วนเนี่ยสีฟ้าเนี่ยค่ะสองส่วนจะรวมกันเป็นสีส้มก็คือส่วนรวมนั่นเองอ่ะเด็กๆมาดูรูปแบบของความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมกันต่อนะคะอ่ะรูปแบบนี้เด็กๆดูนะคะ ช่องด้านบนจะเป็นส่วนรวม ช่องด้านล่างสองช่องนั่นก็คือส่วนย่อยสองส่วนนั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบดอกไม้ แบบดอกไม้นี้ที่ใบสองใบก็จะเป็นส่วนย่อยสองส่วน ส่วนดอกไม้นั่นก็คือส่วนรวมค่ะ หรืออาจจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมตรงกลางก็คือส่วนรวมแยกเป็นสี่เหลี่ยมสองส่วนนั่นก็คือส่วนย่อยสองส่วนนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ อ่ะ เราจะใช้ รูปแบบของดอกไม้นะคะ เรามาดู อ่ะ ตอนนี้ที่ใบไม้สองใบนะคะ ก็คือส่วนย่อยสองส่วน นั่นก็คือ เจ็ด กับ สอง เราจะสามารถหาส่วนรวมได้ นั่นก็คือเรานำส่วนย่อยสองส่วนมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือนำเจ็ดบวกกับสอง เจ็ดบวกกับสอง เด็กๆได้เท่าไหร่คะ เก้านั่นเอง เก้า ก็จะคือส่วนรวมค่ะ อ่า ดอกไม้คือส่วนรวมใช่ไหมคะ นั่นก็คือเก้านั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะเด็กๆ อ่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า จากรูปนะคะ เรารู้ส่วนรวมแล้วนั่นก็คือแปด รู้ส่วนย่อยแรก ในใบไม้นะคะ นั่นก็คือสาม เราจะหาอีกหนึ่งส่วนย่อย ทำได้โดย เรานำส่วนรวมคือแปด ลบกับส่วนย่อยที่เรารู้ก็คือลบสาม เราก็จะได้เท่ากับห้าค่ะ อ่ะ อีกส่วนย่อยหนึ่งเราก็จะตอบห้านั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะ และมาดูตัวอย่างที่สามกันต่อดีกว่าค่ะเด็กๆ จากรูปเรารู้ส่วนรวมแล้วนั่นก็คือหก รู้ส่วนย่อยในใบไม้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือห้า เราอยากรู้ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง เราจะทำได้โดยนำส่วนรวมคือหก ลบกับส่วนย่อยที่เรารู้แล้วนั่นก็คือห้า หก ลบห้า ก็เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็นส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบนะคะ จำนวนที่เขียนในรูปความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เมื่อเรารู้จำนวนที่เป็นส่วนย่อย สองจำนวนสามารถหาส่วนรวม ได้ด้วยการบวกค่ะ และถ้าเรารู้ส่วนรวมและจำนวนส่วนย่อยหนึ่งจำนวน เราสามารถหาอีกหนึ่งจำนวนที่เป็นส่วนย่อยได้ด้วยการลบนั่นเองค่ะ ทบทวนกันไปแล้วครูเบียร์ขอสั่งการบ้านนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า สิบเก้า กันค่ะ เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวน เดี๋ยวครูเบียร์จะมีตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เด็กๆเห็นดอกไม้ดอกแรกใช่ไหมคะ เรารู้ส่วนรวม เพราะว่าส่วนรวมอยู่ในดอกไม้ รู้ส่วนย่อยแรกก็คือใบไม้ที่เขากำหนดมา เราจะหาอีกส่วนย่อยหนึ่ง เราก็นำส่วนรวมลบกับส่วนย่อยที่เรารู้แล้ว นั่นก็คือแปดลบห้า คำตอบก็จะเท่ากับ สาม นั่นเอง เราก็นำสามไปเติมในใบไม้ อีกส่วนย่อยหนึ่งได้เลยค่ะ ต่อมาดอกไม้ดอกที่สอง เรารู้ส่วนรวมนั่นก็คือห้า รู้ส่วนย่อยที่อยู่ในใบไม้แล้ว นั่นก็คือห้า เราจะสามารถหาอีกส่วนย่อยหนึ่ง ทำยังไงคะ อ่า ก็นำส่วนรวมลบกับส่วนย่อยที่เรารู้ นั่นก็คือนำห้าลบกับห้า คำตอบก็จะเท่ากับ ศูนย์นั่นเอง เราก็นำศูนย์ไปเติมในใบไม้ส่วนย่อยของเราได้เลยค่ะ อ่า ก็เติมแบบนี้เลย และอีกดอกไม้หนึ่งที่ครูเบจะยกตัวอย่าง นั่นก็คือดอกไม้ดอกที่สามนะคะ ดอกไม้ดอกที่สามไม่เหมือนเพื่อนแล้ว ดอกไม้ดอกที่สามจะรู้ในใบไม้สองใบนั่นก็คือส่วนย่อยสองส่วน นั่นก็คือเลขสามกับสอง เราจะสามารถหาส่วนรวมได้โดย นำส่วนย่อยสองส่วนมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือนำสามบวกกับสอง คำตอบก็จะเท่ากับห้านั่นเองเก่งมากค่ะ เราก็นำห้าไปใส่เป็นส่วนรวมของเราคือไปใส่บนดอกไม้ได้เลยค่ะ ส่วนข้อต่อไปเด็กๆก็ใช้วิธีการทั้งสามวิธีการนี้นะคะ เพื่อไปหาคำตอบได้เลยค่ะ และการบ้านอีกหน้าหนึ่งนะคะ นั่นคือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ จงเติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่ะ เหมือนกันกับหน้า สิบเก้า เลยค่ะ เด็กๆก็ใช้วิธีการเดียวกัน หาคำตอบได้เลยค่ะ วันนี้มีการบ้านสองหน้านะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า และหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ ให้เด็กๆหาคำตอบ แต่ไม่ต้องระบายสีนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานด้วย แล้วพบกับคุณครูในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ